สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ ทดสอบถุงทำความร้อนกันนะครับ พอดีผมเพิ่งได้มาจาก Shopee นะครับ1ชุดนะครับ พร้อม กล่อง ทำความร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ความร้อนจะขนาดไหนนะครับสำหรับถุงทำความร้อนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ หาอาหาร ลองมาใส่แล้วอุ่นดูนะครับ ขนาดที่ผมซื้อมานะครับ ที่เขาแถมมาก็จะเป็น ถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหารขนาด 50 กรัมนะครับผม ครับ เดี๋ยวเรา มาใส่อาหารแล้วลองมาเทสกันดูนะครับ ว่าจะ ได้ผลหรือเปล่านะครับ นี่นะครับหลังจากที่ผม ใส่น้ำพริกอ่องนะครับ ที่ทำใส่ตู้เย็นไว้เมื่อวานนะครับ กับข้าวเหนียว นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีมะเขือ กับหอมแดงนะครับ ผมลองจะเอามาอุ่นดูนะว่า ความร้อนนี้สามารถทำให้ มะเขือกับหอมแดงนี้สุกไปด้วยหรือเปล่านะครับ นี้ น้ำพริกอ่องทิ้งไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็ยังเป็นไข่อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ทดสอบกันดูนะครับ นี่นะ เรามาใส่น้ำกันดูนะครับ เขาบอกว่าให้ท่วมถุงนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ท่วมถุงแล้วนะฮะ โอเค เริ่มจะพองแล้วนะ ผมใส่ก่อนนะ นี่นะเริ่มเดือดแล้วนะ เดี๋ยวผมรีบปิดฝาก่อนนะครับ นี่นะเดี๋ยวเรามาดูนะว่า จะทำความร้อนได้นานหรือเปล่านะครับ ก็จะได้ยินเสียงน้ำเดือดนะฮะ ผมจับที่ข้างกล่องก็ ตอนนี้ก็ยังอุ่นนิดหน่อยนะ จากหลายๆท่านเทสก็จะมีไอ้น้ำพุ่งออกมาด้วยนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะสต็อปไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่นะครับหลังจากผ่านไปประมาณสัก 3-4 นาทีนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วก็เป็นไอน้ำออกมาจากรูระบายอากาศ แล้วนะครับ นี่นะ ตอนนี้จากที่ผมจับดูก็ ร้อนนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำเดือดปุดๆนะครับ ตอนนี้ นี่นะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่านะครับ นี่นะมีไอน้ำออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดู ตอนที่ว่ามันหยุดเดือด ดูนะครับ ว่าจะใช้เวลานานหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ หลังผ่านไปประมาณ 14-15 นาทีนะครับ ตอนนี้เสียง เดือดเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะครับแล้วก็ไอน้ำเนี่ยจริงๆที่พุ่งออกมานี่ก็ เริ่มหายไปตั้งแต่10 นาทีนะครับ ส่วน 13-14 นาทีหลังนี้ก็คือยังมีเสียงเดือดอยู่นะผมก็เลยปล่อยทิ้งไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 14-15 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนะครับว่า ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ มาดูพร้อมๆกันนะครับ โอ้โหเนี่ย ข้าวเหนียวถือว่านุ่มเลยนะครับผมส่วนน้ำพริกอ่องนะครับที่ ตอนแรกจับตัวกันเป็นไข่นะครับตอนนี้ก็ ละลายหมดแล้วนะครับเริ่มอุ่นร้อนนะครับ ไหนดูหอมแดงนะครับว่าจะสุกถึงขั้นไหนนะฮะ ดูแล้วก็ไม่น่าจะสุกมากนะครับ แต่ก็ร้อนมากนะครับ ข้าวเหนียวนี่คือสุกก่อนแล้วนะครับแค่มาทำการอุ่นนะครับ ส่วนมะเขือที่ใส่ไปด้วยนะครับ ก็ยัง ดูดิบอยู่นะฮะ น่าจะ เหมาะสำหรับทำการอุ่นอาหารนะครับ ถ้าถึงขนาดปรุงให้สุกก็ สายแคมปิ้งก็ควรพกพวก เตาแก๊สแบบพกพาไปนะครับอันนี้เหมาะสำหรับ คนที่ต้องการความรวดเร็วนะครับที่ ไม่ต้องก่อไฟหรือว่า ใช้ตะกะ กระทะอะไรให้วุ่นวายนะครับก็จับ ภาชนะมาแล้วก็ใส่น้ำอุ่นได้เลยนะครับ นี่นะพอเปิดมาก็มีไอน้ำขึ้นมานิดหน่อยนะครับ นี่นะฮะ ถุงก็ โอ้โห จากที่เมื่อกี้เป็น ผงนิ่มๆนะครับผง อยู่ด้านในครับตอนนี้ก้อนนี้แข็งโป๊กเลยนะครับ กดนี้แบบแน่นเลยนะฮะ แล้วก็ ร้อนมีควันอยู่นะฮะ โอเคครับผมว่า สายแคมปิ้งหรือว่าผู้ที่ มักเดินทางบ่อยๆนะครับควรพกติดตัวไว้นะครับเหมาะสำหรับการ หุงหาอาหารอุ่นอาหาร ที่เราซื้อไว้ข้างทางนะครับ แต่ก็ อาจจะยุ่งยากสักหน่อยเรื่องการหาอุปกรณ์ภาชนะสำหรับทำการอุ่นนะครับ ยังไงก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ ครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ